สวัสดีจ้า ตอนนี้อยู่ที่ปตทกิโลเมตร 25 มาชาร์จไฟฟรีกับ EV Station Plus นะ เพิ่งมาชาร์จหลังๆนี่เอง เพิ่งเริ่มปีนี้แหละ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่กล้าชาร์จ DC กลัวแบบว่าแบตมันจะพังเร็ว รถคันนี้ประมาณ จะขึ้นปีที่ 4 แล้วอีกประมาณไม่กี่เดือน ประมาณเดือน 2 เดือนก็จะขึ้นปีที่ 4 แล้ว แต่แพมอ่ะไม่กล้าชาร์จ DC เลยตั้งแต่ซื้อมา จนเขาชาร์จไฟฟรีก็ไม่ได้ชาร์จ DC ก็ชาร์จอยู่บ้าน แต่พอได้ชาร์จแล้วติดใจจ้ะ เพราะว่าชาร์จเร็วแล้วรู้สึกว่า เราจะชาร์จ DC เนี่ยรู้สึกว่าเครื่องมันแรงขึ้น ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับไหม แต่มันจริงๆมันอาจจะแบบกระตุ้นแบตอะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหม แต่ว่าของเราอ่ะรู้สึกจริง ๆ ว่าตอนเราชาร์จ DC มันจะแรงกว่าชาร์จ AC ที่บ้านอ่ะ อันนี้กำลังรออยู่ประมาณ 30 นาทีก็จะเต็มแล้วนะจ๊ะ ประมาณ 30 นาทีคือแบตตอนนี้ 6 ไม่ใช่สิ 50% เนาะประมาณครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งใช้ 30 นาที ถ้าสมมติว่าเต็มเนี่ยก็คือใช้เวลา 1 ชั่วโมง แต่ว่าที่ ของ EV Station Plus เนี่ยมันชาร์จได้ 50 นาทีเด้อพี่น้องเด้อแต่สมมติว่าเราจองเรามาก่อนเราก็ชาร์จได้ชั่วโมงหนึ่งเต็ม ถ้าสมมติว่าเราแบบไม่มีคนเราชาร์จเราต้องเข้านาทีที่ 50 ถึงนาทีที่ 50 นาทีของชั่วโมงต่อไปก็เลยชาร์จถึงชั่วโมงเต็มแต่จริงๆเราจะไม่ถึงนะดังนั้นถ้าสมมติว่าใครซื้อรถแบบว่า ของแพมขับได้ 200 กิโลเนาะสมมติว่าใครได้แบบมากกว่า 200 กิโลอาตีไปเลยก็ต้องใช้เวลาชาร์จนานขึ้นยกเว้นว่าเรา ใช้รถที่แบบว่ารองรับการชาร์จที่มันแรงขึ้น voltage สูงๆหน่อยเขาแพมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แต่ว่ารู้ว่า Ioniq 5 ตัวใหม่มัน 800 โวลต์ แบบว่าชาร์จแป๊บเดียวเต็ม แต่อันนี้คือแบบ อันนี้ก็คือมาตรฐานแล้วนะ คือว่า DC ตัวนี้คือว่าปกติเวลาที่รถเขาชาร์จกันดังนั้นถ้าสมมุติว่ารถใครมากกว่า 200 ก็ จองไว้เลยค่ะ 2 ชั่วโมงในการชาร์จถึงจะเต็มเนาะพี่น้องเนาะ